หมูจ๋าพี่มาแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กนี่ใช่ไหม โอ้ เหตุ ยกหมูขึ้นชั้น 2 เนื่องจากหมูตัวเท่าหมูเด้งผู้แจ้งไม่สามารถยกหมูขึ้นได้ สายตรวจกำลังมา หมูจ๋าพี่มาแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กนี่ใช่ไหม โอ้ โอ้พ่อ มีรถมาเหรอ ได้ไหมไปได้ไหมได้อยู่มั้ง300
ทุกคนในซอยงงเกิดอะไรขึ้น
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ